สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับออนจิกันอีกครั้งนะคะ และออนจิพาทุกท่านนะคะ มาอัปเดตสารพันเรื่องบ้านให้กับที่นี่ อุดมชัย SCG Home Solution แม่กลอง ครบทุกความต้องการเรื่องบ้านเพื่อช่วยการสร้างบ้าน เป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ แล้ววันนี้นะคะออนจิก็ยังคงอาสานะคะ พาทุกท่านมาปรับปรุงบ้าน ด้วยวัสดุที่มีคุณภาพกันนะคะ และยังเข้ากับไลฟ์สไตล์ของท่านอีกด้วยค่ะ แต่ให้ออนนะคะมานั่งพูดคนเดียวเนี่ยมันก็คงเหงาแหละ วันนี้นะคะออนจิก็ยังคงพาผู้เชี่ยวชาญมาให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของบ้าน เพราะว่าเมื่อออนนะคะ ได้ยินปัญหาจาก ลูกค้าทุกท่านเกี่ยวกับบ้านแล้วเนี่ยออนก็ต้องรีบหาตัวช่วยที่จะมาแก้ปัญหานี้กันค่ะ แต่ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ขอมาพบกับผู้เชี่ยวชาญที่นั่งอยู่ข้างๆเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมแชมป์ครับ ผู้เชี่ยวชาญจาก SCG
ค่ะพี่แชมป์คะเดี๋ยวนี้นะคะลูกค้าเนี่ยค่ะ หลาย ๆ ท่านเนี่ยค่ะ มักจะนิยมซื้อบ้านจัดสรร บ้านเดี่ยวหรือ ทาวน์โฮมใหญ่ๆอะค่ะ แล้วโครงการเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่หน้าบ้านให้เราอยู่แล้ว แต่ช่วงนี้นะคะ แดดเมืองไทยเนี่ยถ้าบทจะร้อนก็คือร้อนจัด ฝนบทจะตกก็คือตกเลยนะคะทำให้การใช้พื้นที่หน้าบ้านของเรานั้นนะคะ ก็แทบจะไม่มีเลยล่ะค่ะ และไหนถ้าเราเอารถไปจอดเนี่ยรถก็อาจจะร้อนได้หรืออาจจะเปียกฝนได้นะคะ ซึ่งมันก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน พี่แชมป์พอจะมีวิธีหรือทางออกอะไรที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้คะ
มีสิครับ เป็นตัวบริการก็คือต่อเติมโรงจอดรถหลังคาโปร่งแสงนะครับ ทางนี้เรามีทั้งบริการและสินค้านะครับ ที่จะทำในเรื่องของการต่อเติมหลังคานะครับ ก็คือผมขอแนะนำตัวนี้นะครับ เป็นแผ่นโปร่งแสง SCG รุ่น New Light Heat Shield นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ก็คือเป็นระบบ Heat Shield Protection นะครับ เป็นนวัตกรรมก็คือใส่สารป้องกันความร้อนนะครับ ช่วยให้ประสิทธิภาพการกันความร้อนเนี่ย
ค่ะ
สูงขึ้นนะครับ ดีกว่าเมื่อเทียบกับรุ่นทั่วไปเนี่ย 3-4 องศานะครับและลักษณะของเขาก็คือจะเป็นแผ่นเรียบนะครับ
อืม
ความหนาที่
ค่ะ
3 มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้แล้วก็ผลิตจาก โพลีเอสเตอร์เรซินนะครับ ชนิดพิเศษนะครับ ไฟเบอร์กลาสคุณภาพสูงนะครับ พร้อมทั้งยังเคลือบผิวปิดด้วย ชั้นฟิล์มนะครับ ทั้ง 2 ด้าน ช่วยในเรื่องของการป้องกันรังสี UV ได้ถึง 99% เลยนะครับตัวนี้
อืม
ทำให้ช่วยในการป้องกันความร้อนได้ดีนะครับ เหมาะสำหรับนำไปใช้ในส่วนของหลังคาโรงจอดรถนะครับ
ค่ะ
หลังคากันสาดหน้าบ้าน หรือหลังคาต่อเติมข้างบ้านหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม แผ่นเรียบสวยโมเดิร์นมากเลยนะคะ แล้วเจ้าแผ่นโปร่งแสง SCG New Light เนี่ยค่ะ มันมีกี่สีคะ
ตัวนี้นะครับมีถึง 5 เฉดสีนะครับผมเฉดสีแรกก็คือสีขาวงาช้างนะครับปริมาณที่แสงผ่านเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
33% นะครับ เฉดสีที่2นะครับก็คือสีน้ำตาลไม้นะครับปริมาณแสงผ่านอยู่ที่ 6%นะครับ
อืม
เฉดสีที่3นะครับสีฟ้าคราม ปริมาณแสงผ่านอยู่ที่ 35% เฉดสีที่4นะครับเฉดสีก็คือเทาแพลตินัม
ค่ะ
ปริมาณแสงผ่านอยู่ที่ 6%นะครับและเฉดสีสุดท้ายนะครับสีเขียว
ค่ะ
ปริมาณแสงผ่านอยู่ที่ 75% เลยนะครับ
อืม ถือว่านอกจากสวยแล้วยังมีคุณสมบัติป้องกันความร้อนและ UV ได้อีกด้วยนะคะ
ใช่ครับ ก็ทั้งนี้นะครับเมื่อลูกค้านะครับใช้บริการของเรานะครับ มั่นใจได้เลยว่ามาตรฐานในงานติดตั้งนะครับ มาตรฐานที่เป็นของ SCG แน่นอนนะครับลูกค้าหมดกังวลในเรื่องของ การที่งบบานปลายนะครับ
ค่ะ
การที่จะต้องทำแล้วจะต้องกลับมาแก้งานใหม่เนี่ยไม่มีเลยแล้วก็
อืม
หมดกังวลในเรื่องของช่างทิ้งงานหนีงานอันนี้หมดกังวลไปได้เลยนะครับอีกทั้งเรายังมี
อืม
บริการก็คือให้คำปรึกษานะครับออกแบบประมาณการแล้วก็ปิดท้ายด้วยการรับประกันด้วยถึง1ปีเลยนะครับ
ค่ะ อือหือถือว่าเป็นการบริการที่มอบให้อย่างดีเลยนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าหากลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถ add LINE เฟนมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะที่นี่ค่ะ หรือสามารถนะคะโทรมาได้ที่ค่ะ เบอร์ 034-711-824 นะคะ แล้ววันนี้นะคะออนก็ต้องขอขอบคุณพี่แชมป์นะคะ ที่มาให้คำแนะนำเราในวันนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ และไม่ใช่เพียงความรู้ที่ออนจะพกมานะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยออนก็มีโปรโมชั่นมาให้กับลูกค้าที่กำลังดูไลฟ์เราอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้บริการต่อเติมหลังคาโรงรถนะคะ หรือกันสาดด้วยแผ่นโปร่งแสง SCG รุ่น New Light นะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ โดยโปรโมชั่นนี้เนี่ยก็คือเราจะลดค่าสำรวจจากปกติ 2,000 บาทนะคะ เหลือเพียง 599 บาทเท่านั้นนะคะ โปรนี้เนี่ยนะคะจะมีตั้งแต่วันที่ 25 กันยา ถึง 2 ตุลาคมนี้นะคะ ก็รีบๆเข้ามาเนาะเพราะว่ามีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้รอไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
แล้ววันนี้นะคะออนนะคะ แล้วก็พี่แชมป์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะว่าคลิปหน้าเนี่ยออนนะคะจะนำ วิธีแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับบ้านนะคะ เรื่องอะไรนะคะ ก็ต้องติดตามกันค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย